กัดอีกแล้วโดนแล้ว
โดนบ่
เออ
เดี๋ยว ไหนวะ โอ้โหตีบนสะพานครับผม โอ้
นี่หนักที่หายเลย
เอ้ยรถ ตีบนสะพานนะครับ ช่อนเอ
เนี่ยกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า อันนี้เขียนเลย
เดี๋ยวว่างไปก่อน
สีเหลือง
กลับทางเอาก็ได้เด้อครับมันนะ ใช่ละ โอ้ ปลาเป็นปลา
ก็ไม่เดี๋ยวนี้ก็จะกลับละ ยืนเอาไปได้บ่
ยืนเอาตรงนี้ มองปลา
นะ
มองไม่ตีไปมั้ง อยากขยับหนึ่ง
ก็ปลาไทย ลืมปลาเสือ
โดนไหม
โดนเลย
โดน
ของใหญ่ไม่โดนโดนไอ้ป๊อก
ช่อน
นึกว่าจะแห้วซะแล้ว
เกือบแห้ว
เป็นปลาช่อนนะครับ ใส่ปอกอยู่เลย ใส่ปอกปอก
กัดเป็นกระปอมเอนะครับผม
กระปอมเอสีดำครับ ลากมากระตุ้มเลย
นึกว่าจะแห้วซะแล้วอันนี้ <laughs> มาจนได้แต้มแรก มาจนเกือบ6 โมงเย็นแล้ว ก็เป็นหมายคลองนะครับผม
ตีชะโดจะกัดได้ปลาช่อน
เปอร์เซ็นต์ต่ำมากเลยที่จะได้ปลาช่อนนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าพาน้องเฟิร์สตื้อชะโดนะครับ โอเค ฝากผลงาน
ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับกะปอมA byน้าเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับ
ครับผมลองตีบนสะพานนะครับผม
โอ้ยเกี่ยว
ลองตีดูบนสะพาน
โอ้โหเจ็บเลย ปลายังวะ เขาบอก
แบบนี้
เอ้าเขาตีบ่ได้เลยมัน
ตีทั้งทาง
เด็กตีบ่ ขึ้นบ่เลยล่ะ ชะโดบ่วะ ขึ้นบ่เลยเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตีบ่ตี
เอ้า
บ่ส่งสายเนาะ
โอ้ยเนี่ยบ่เห็น
บ่ส่งสายก่อนเว้ย
โอ้ย
ผิดพลาดผิดพลาด
ย่ำตั้งโดนเนาะ
บ่ส่งสายสบายได้หลายส่งสายก่อน
โอ้เจ็บฟรีเลย กัดโดนแล้วพ่อกัดกระตึกเลย
โอ้ยส่งสายไปนิดนึง
บ่เห็นเขาบ่เห็นตอนกัดเด้ เขาเห็นบ่เสียดายหรอก เห็นไม่พลาด เฮ้ย เจ็บเลยบัด
ไม่ ส่งสายนี่แม่งสบายได้หลาย
มันสิกัดอีกอยู่บ่ล่ะ
จักเดียว
เอ้ย กัดอีกแล้วโดนแล้ว
โดนบ่
เออ
เดี๋ยว ไหนวะ โอ้โหตีบนสะพานครับผม โอ้
อีหนักชิบหายเลย
เอ้ยรถ ตีบนสะพานนะครับ เต็มเลยน้องเฟิร์ส
โหไม่มีวันหลุด
เออเต็มใสสวยเลย
ขอ gripper หน่อย
gripper ไม่ต้องล็อกจับดิ
น้องเฟิร์สตีไปตั้งแรง
นี่ครับผมดูหมาย บนสะพานนะครับเย็นๆประมาณสัก6 โมงกว่าแล้ว
นี่ฝีมือน้องเฟิร์ส ใหญ่มากเลย ประมาณสัก
กระป๋อมเอนะครับผม
นี่สีดำอยู่ตรงนี้เลย
แต้ม2ของเราวันนี้
พ่อยังแห้ว
<laughs> ก็แห้วนะครับน้องเฟิร์สได้ไป2แต้ม โอเคครับผมฝากผลงานนะครับ
ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับกะปอมA byน้าเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับ ปัดเลย